แจกสูตรมะนาวน้ำผึ้งโซดาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับสูตรนี้ต้นทุนแค่ สิบสี่ บาทเอง ชงง่ายชงไวสะดวกมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย พี่เจใช้น้ำผึ้งผสมมะนาวชนิดเข้มข้นตราบีสมาย ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เป็นน้ำผึ้งและมะนาวแท้ชงขายก็ดีชงกินเองก็ได้ หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะที่ Lotus Go Fresh ให้เราเทน้ำผึ้งผสมมะนาวชนิดเข้มข้นบีสมายลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ข้อดีคือราคาถูกค่ะ เอามาทำเครื่องดื่มลดต้นทุนได้เยอะเลย ถุง หนึ่งพัน มิลลิลิตร สองร้อยสิบเก้า บาท ชงได้ตั้ง สี่สิบ แก้ว เราไม่ต้องกังวลในเรื่องต้นทุนในฤดูที่มะนาวแพงด้วย แล้วก็จะมีรสชาติคงที่เท่ากันทุกแก้วด้วยค่ะ ถ้าใช้ไม่หมดก็ปิดฝาเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลย ค่อนข้างสะดวกมาก ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นเลยนะคะ เทโซดาลงไปประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ให้เราคนให้เข้ากัน ตอนคนให้เราคนเบาๆนะคะ ถ้าเราคนแรงโซดาจะไม่ซ่าค่ะ เทลงไปในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์เป็นชั้นล่างค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วตกแต่งด้วยมะนาวฝานค่ะ แล้วเราก็เติมโซดาลงไปให้เต็มแก้วค่ะ ตัวโซดานั้นจะต้องแช่เย็นจัดและเปิดขวดใหม่จะมีรสซ่ากินอร่อยค่ะ ให้เราตกแต่งด้านบนให้สวยงามค่ะ เครื่องดื่มแยกชั้นต้องแนะนำลูกค้าให้คนก่อนดื่มทุกครั้งเพื่อให้ได้รับรสชาติที่ดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ